ไหนคะลูก กลมไหมคะ
กรอบนะคะ
ไหนโชว์ผลงานหน่อยสิตัดเป็นวงกลมค่ะ กลมปุ๊บเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้โห ตัดเป็นอะไรคะลูก ตัดเป็นรูปอะไรคะ
พระจันทร์
รูปวงกลมไหม
ลูกวงกลมเป็นพระจันทร์
ไหนโชว์ผลงานให้ป้าดูหน่อย
อื้อหือ
พับครึ่งเอาสีออกข้างนอกใช่ไหมคะ
ตากาวก่อน
ตัดนะคะ
ทากาว
ทากาว สีอะไรคะลูก ลูกทาสีอะไรอยู่คะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินค่ะ อ่าแล้วสีน้ำเงินอีกอันนึงอยู่ไหนนะ
อ่ะได้แล้วหาสีน้ำเงินอีกอันหนึงมาปิด
สีน้ำเงินอีกอันนึงอยู่ไหนนะหม่าม้าช่วยหา นี่นี่อ่ะ แปะยังไงคะ แปะให้ด้าน โอเค เก่งมาก แล้วต่อไปเราจะทาสีอะไรคะ สีชมพูใช่ไหม
สีชมพู
อ่าทากาวค่ะ
อากาศ
ทากาวอัน อันนู้นเลยที่เราทาไว้แล้วอ่ะลูก เอาทาอันนี้ก็ได้ วางกับพื้นเลยค่ะ แล้วก็ไปแปะกับสีชมพูใช่ไหมคะ ทำยังไงคะ
อ่ารีด
อ๋อ
อ้าวเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ
แล้วมันจะเป็นยังไงนะ
กางออกมา
มันจะต้องเป็นยังไงคะ อ่ารีดเสร็จแล้วมาหม่ามาลองดูซิ มันต้องกางแล้วมันก็จะเป็นอะไรนะ มันต้องกางอีก
อ่าปาช่วยนี่ มันค่อยๆกางออกมาทีละอันอย่างนี้
นี่นี่นี่ดูสิ
สนุกจังเลย
อ่า
นี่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  อ่าค่อยๆคลี่ออกมาแบบนี้
ว้าวมันจะต้องเป็นอะไรนะ
แล้วมันก็จะกลายเป็น กลายเป็นอะไรคะ
ว้าว ว้าว ผลงานของหนูพริกแกงใช่ไหม ไหน โอเค
วิวล้ม
เป็นลูกบอลเลยเหรอ
ลูกบอลแตกปุ๊บปุ๊บเราพับตามรอย มันมีรอยอยู่ตรงนี
เรา เราต้อ้งตัดอะไรก่อนคะลูก ตัดกระดาษเป็นวงอะไรคะ
วงกลมแล้วเราก็ทากาวอันนี้ลงไป
ค่ะ เรา เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งตัดวงกลมแล้วก็พับตามรอยแล้วยังไงคะ
แล้วก็ทากาวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ติดเป็นลูกบอล
ว้าว
จะให้เพื่อนๆดูว่าอันนี้เกทำเองเพื่อนๆรู้จักไหมว่านี่คือลูกบอล
ไหนคะ โอเค บ๊ายบายก่อนค่ะ
บายบา
สวัสดีค่ะ
ย
สวยด้วย เอาลูกบอลฝากมามาวางไว้ก่อน เอาสวัสดี
เกมเดวางก่อน
สวัสดีค่ะ สวยก่อน
ค่ะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ